สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปไขข้อข้องใจนะครับ ว่าไอ้เจ้าสูตรอาหารเห็ดนะครับ ที่แต่ละฟาร์มเนี่ยมีแตกต่างกันนะฮะเขาใส่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นนะฮะอะไรใส่แล้วเห็ดออกดีที่สุดอ่านี่ก็เป็นข้อสงสัยของหลายๆคนนะครับ บางคนก็พยายามนะครับ ทดลองเอาไอ้ตัวนั้นใส่เอาตัวนี้ใส่นะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ไปแล้วมันจะช่วยได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยจะไขข้อสงสัยนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราใส่ไปเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย มันใส่เพื่ออะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ วัตถุดิบหลักเลยนะครับ ที่จะต้องเอามาใช้นะครับ เป็นตัวตั้งต้นเลยก็คือเนี่ยครับขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยไม้ยางพาราแห้งนะครับ ผมก็ทำไมหลายๆคนถามว่าทำไมทำไมต้องเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารานะครับ เป็นขี้เลื่อยอย่างอื่นไม่ได้เหรอนะครับ ไอ้เจ้าไม้ยางพาราเนี่ยเป็นขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนนะครับ ถามว่าเป็นขี้เลื่อยตัวอื่นได้ไหม ไม้มะม่วงก็ใช้ได้ ไม้ฉำฉาก็ใช้ได้นะครับตระกูลประเภทไม้เนื้ออ่อนสามารถใช้ได้ แต่ที่เรานิยมใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าหนึ่งไม้ยางพาราเนี่ย มีมากในประเทศไทยนะครับ แล้วอาหารในตัวเนื้อของไม้ยางเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าระยะเวลากว่า ที่เขาจะตัด ยี่สิบ กว่าปีนะครับ มันก็ได้สะสมพวกอาหารธาตุอาหารต่างๆ ซึ่งมีเพียงพอสำหรับการปลูกเห็ดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีใครสักคนเคยทดลองเอาไม้ยางพาราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลย เพียงแค่ปรับกรดด่างนะครับแล้วก็ไป หยอดเชื้อ เห็ดนะครับ มันก็สามารถที่จะเดินเส้นใยนะครับ เจริญเติบโตจนออกเป็นดอกได้เช่นกัน เพียงแต่ว่า สารอาหารมันมีน้อยเกินไปนะครับ เราจึงจำเป็นต้องเสริมด้วยตัวอื่นนั่นเองนะครับ เอาละครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือขี้เลื่อย แล้วหลายๆคนก็ยังสงสัยต่อไปอีกว่า แล้วถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งล่ะ ไม้เนื้อแข็งถามว่าสามารถนำมาเพาะได้ไหม ก็ได้เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม้เนื้อแข็งเนี่ยระยะเวลาในการย่อยสลายเนี่ยมันค่อนข้างจะนานนะครับ เส้นใยเนี่ยเขาจะไปกินเนี่ย ไอตัวเนื้อไม้เนี่ยมันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานและก็ยากกว่า เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ถ้าใครนะฮะ คิดอยากจะทดลองเฉยๆนะครับ ก็สามารถเอาเจ้าไม้พวกนี้นะครับ ไปตั้งกองไว้ทำทิ้งไว้นานๆให้มันย่อยสลายไปบางส่วนก่อนนะครับก็คือต้องหมักให้มันย่อยสลายไปบางส่วนก่อนนะครับถึงจะเอามาใช้นะครับเพราะว่าถ้าใช้เลยผลที่ตามมาก็คือเส้นใยจะเดินช้าเดินยากนะครับจะเต็มก้อนช้ามากนะครับแล้วก็ออกดอกไม่ดีนะครับนี่ก็คือตัวที่หนึ่งที่เราใส่กันอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ก่อนนะหนึ่งส่วนผสมในการทำก้อนเห็ด วัตถุดิบหลักเลยคือขี้เลื่อยไม้ยางพาราหนึ่งร้อยกิโลนี่คือในสูตรนะครับในสูตรนะ ตัวที่สองเดี๋ยวเราพูดกันถึงตัวที่สองตัวที่สองเนี่ยก็คือสิ่งที่ขาดไปได้เลยคืออะไรลำนะครับตัวนี้จะมาคู่กันระหว่างไม้ยางพารากับลำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน อ่าและนี่ก็คือลำหน้าตาของลำก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ที่เห็นความละเอียดเยอะๆเนี่ยที่มันจะเป็นอ่าไม่ค่อยจะเหลืองอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นลำที่สีข้าวเนี่ยจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับแต่เนี่ยเป็นลำขัดข้าวได้จากการเอาข้าวสารมาขัดนะครับมันก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับถ้าเป็นลำที่ก็สีข้าวก็จะออกเหลืองๆกว่านี้นะครับ ลำเนี่ยอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วเมื่อก่อนอ่าในหลายๆคลิปนะครับ มันเป็นส่วนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เรื่อง ซี เอ็น ratio หลายๆคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับ ซี เอ็น ratio เนี่ยย่อมาจาก สัดส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจนนะเพราะว่า ซี เอ็น ratio เนี่ยเราจะใช้ในการกำหนดคุณภาพของปุ๋ยซะเป็นส่วนใหญ่ เห็ดก็เช่นกันมันก็มีค่า ซี เอ็น ratio ก็คือปริมาณคาร์บอนต่อไนโตรเจน ไอตัวที่เราเห็นเนี่ยไอตัวไม้ยางพาราเนี่ย มันเป็นคาร์บอนนะครับแล้วค่าของคาร์บอนตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมี ค่อนข้างสูงนะครับส่วนตัวนี้ลำเนี่ย มันเป็นไนโตรเจนนะครับ เห็ดเนี่ยต้องการ ค่า ซี เอ็น ratio อยู่ที่ช่วงแคบๆเอาพูดให้เข้าใจง่ายๆคือ เขาต้องการอะไรที่กินง่ายๆย่อยง่ายๆนะครับถ้าเราเอามาเลยผสมเลยไม่ไม่ผสมไม่เออไม่ผสมลำเลยเนี่ย ตัวเนี้ยเห็ดเขาจะกินได้ยากนะครับเราเลยจำเป็นต้องเอาไอ้เจ้าลำเนี่ยมาใส่นะครับเพื่อหารหารลงไม่ให้ค่าคาร์บอนมันสูงเกินไปคือสมมุตินะเราอยากจะได้คาร์บอนที่ห้าสิบ นะครับแต่ว่าตัวขี้เลื่อยเนี่ยมีคาร์บอนอยู่ที่สามร้อยนะครับ เราก็เอาไอ้เจ้าไนโตรเจนเนี่ยครับที่อยู่ในเห็ดเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเพื่อเป็นตัวหารทำให้คาร์บอนเนี่ยมันลดลงนะครับซึ่งให้เหมาะสมกับการเพาะเห็ดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สองนะครับก็คือลำนะครับเอาละครับลำเราจะใช้เท่าไหร่นะครับลำจะมีอยู่สองอย่างนะครับในการใช้งาน คือคนที่ใส่ลำเพียวๆเลยนะครับ สามารถใช้หกกิโลนะครับ ใช้ลำหกกิโล ก็จะเป็นสูตร ร้อยต่อหกนะครับ ก็คือ ขี้เลื่อยร้อยลำหกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ ใช้ลำแค่ห้ากิโล แนะนำว่าอาหารหลักอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องมีคือ น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลมาให้ดู เอาละครับ มาถึงตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็คือน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยเราใส่ไปเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไอตัวลำเนี่ย มันจะเปลี่ยนตัวมันเองเนี่ยจากที่เป็นรูปของแป้งเป็นผงอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นน้ำตาลนะครับ เวลาเราเอาไปนึ่งปุ๊บมันจะเปลี่ยนรูปนะครับ แล้วไอ้เจ้าเส้นใยเห็ดหรือไมซีเลียมเนี่ยก็จะ ดูดซึมเอาไปใช้เพื่อสร้างเอนไซม์เพื่อมาย่อยขี้เลื่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ตัวนี้นะครับ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อ ตอนที่ช่วงแรกๆ ตอนที่เราหยอดเชื้อไปปุ๊บ ไอ้เจ้าเส้นใยหรือไมซีเลียมเนี่ย ยังไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ ยังไม่ได้แข็งแรงมากสักเท่าไหร่นะครับ เราจึงช่วยให้มันเนี่ยเอาน้ำตาลเนี่ยไปใช้ได้โดยตรง โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับลำหรือแป้งเพื่อไปเป็นน้ำตาลไปเป็นอาหารนั่นเองนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่า เราช่วยเขานะครับในช่วงแรกที่เขายัง ยังไม่แข็งแรงมากนักนะครับ ให้เขาสามารถนำอาหารไปใช้ได้ง่ายเพื่อที่เขาจะพัฒนาตัวเองพัฒนาเส้นใยเพื่อที่จะ เปลี่ยน ตัวขี้เลื่อย มีเอนไซม์ออกมาเปลี่ยนตัวขี้เลื่อยเข้าไปเป็นอาหารของเส้นใยอ่างงไหมไม่น่างงเนาะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสรุปถึงเรื่องส่วนผสมสามตัวนี้ให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวมาต่อกันตอนหน้าตอนที่สองเป็นส่วนของอาหารเสริมนะครับ แล้วก็การปรับกรดด่างนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ อาหารสามตัวนี้ หนึ่ง ขี้เลื่อยร้อยกิโล สอง ลำนะครับลำหกกิโล ถ้าใส่ลำหกกิโล ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ แต่ถ้า ใส่ลำห้ากิโลต้องเพิ่มน้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับ เหตุผลก็อย่างที่อธิบายให้ฟังไปแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับชนิดเห็ด ถ้าทำเห็ดภูฐานนะครับ ซึ่งเส้นใยเขาไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ลำกับน้ำตาลช่วยกันนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเราทำเห็ดพวกนางรม ต่างๆที่เส้นใยแข็งแรง เราสามารถใส่ตัวนี้หกโลเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีน้ำตาลก็ได้นะครับ สูตรก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ นี่ก็คือเอ่อ เขาเรียกว่า ส่วนประกอบของ อาหารหลัก ของเชื้อเห็ดนะครับ ที่เชื้อเห็ดจะเอาไปกินแล้วก็สร้างเส้นใยแล้วก็เจริญเติบโตมาเป็นดอกนั่นเองนะครับ ก็สรุปก่อนนะครับ สูตรมี ลำนะครับ เดี๋ยวก่อน อ่ะสรุปนะครับ มีหนึ่งขี้เลื่อยร้อยโลลำหกกิโลหรือห้ากิโล น้ำตาลหนึ่งกิโลอ่าอย่างที่บอกใส่หรือไม่ใส่อยู่ที่เราจะไปทำเห็ดชนิดไหนนั่นเองนะครับผมก็สรุปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันเรื่องสูตรผสมของอาหารเห็ดนี่แหละ แต่เป็นส่วนของอาหารเสริมนะครับว่าจำเป็นต้องใส่อะไรเพิ่มอีก จะเป็นยิปซัมปูนขาวดีเกลืออีก ก็มาดูกันว่าเราใส่ไปเพื่ออะไร ใส่ทำไม ใส่แล้วเกิดอะไรนะครับ มีประโยชน์กับเขาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้าเรื่องสูตรอาหาร ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้ ใครอยากได้ก้อนเห็ดทางด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ของ Lazada shopee สามารถสั่งไปทดลองปลูกดูได้นะครับ เผื่อจะได้เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักในอนาคตก็ ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ